กุ้งจังขอนำเสนอ คอนโดรีเจนท์โฮมบางซ่อน เฟส ยี่สิบแปด
คอนโดติด MRT บางซ่อน มีชัตเติลบัสรับส่ง ร้านค้าครบครัน
ทั้งร้านอาหาร เซเว่น ร้านซักผ้า ร้านซาลอน และอื่นๆอีกมากมาย ในส่วนของส่วนกลาง มีทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือ ห้องออกกำลังกายฟิตเนส และ co-working space กุ้งจังบอกได้คำเดียว ไม่อดตายแน่นอน มาดูห้องของเรากัน ห้องอยู่ตึก C ชั้น สิบห้า เป็นห้องชุดแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัวปิด และ หนึ่ง ห้องน้ำ แยกเป็นสัดส่วน ห้องทำใหม่เฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งห้องขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร ภายในเมื่อเข้ามาจะพบกับตู้เสื้อผ้าทางด้านซ้าย และห้องน้ำทางด้านขวา เมื่อเดินเข้ามาอีกนิดจะพบกับโซฟาและโซนของห้องนอน แอร์ใหม่เย็นชื่นใจสุดๆ ในส่วนของห้องครัวเป็นห้องครัวปิด หากสนใจสามารถมาติดต่อสอบถาม นัดดูห้องได้ที่ และ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยค่ะ สแกนสิ สแกนเลย